เกิดโรคที่เรียกว่า โรค เวรโรคกรรม
อาจารย์ก็บอกว่ามีคนข้างในอยู่นะเขาจะเล่นเรื่องสุขภาพ
เขาใส่ชุดนางรำ
อ่า
หน้าสีขาวแล้วก็มีชฎาชัดมากสวยมากปากแดงเป็นเหมือนนางรำ
อ่า อ่า คุณเคยเห็นผู้หญิงคนนี้ไหม
เคยค่ะ
แบบนี้หรือเปล่าครับ
โอ้ ใช่ค่ะ ต
อย่างนี้เหรอ
ค่ะ
เออมันเป็นที่เขาใช่ใช่
ลำด้วยเหรอ
ใช่มันเป็นที่เขาอะ
ถ้าสำหรับแอนนะ
อืม
แอนไม่ได้เรียกว่าเจ้ากรรมนายเวร
อืม
แอนเรียกว่าพันธสัญญา